สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนด้วยนะครับ บ่ายวันนี้ก็ มาโยงกิ่งทุเรียนนะครับ กิ่งที่มันโน้มลง กิ่งใหญ่ๆ ผมก็จะใช้เชือก ซึ่งเป็นเชือกฟางนะครับ เชือกฟางมาโยง ประคองเอาไว้นะครับ กลัวว่ามันจะหัก ก็โยงมา ได้หลายต้นแล้วนะครับ ก็มาถึงต้นนี้ซึ่งเป็นทุเรียนมูซันชิง หลังจากโยงกิ่งนะครับโยงกิ่งตรงนั้นเสร็จผมก็จะไปตัดกิ่งตรงนั้นนะครับที่ผมนำบันไดไปตั้งไว้แล้วนะครับ มันจะมีกิ่งที่สานกันอยู่ตรงนั้น ก็จะไปตัดออกนะครับ ดูมันว่ามันมันมันจะมันจะเยอะนะครับ อุปกรณ์ก็จะเป็นเชือกฟางนะครับ เชือกฟางกับมีดเนาะมีด เชือกฟางก็ไปซื้อในหมู่บ้านไม่มีนะครับเส้นใหญ่ๆไม่มีมีแต่เส้นแบบนี้ แต่ตัวนี้มันเหนียวนะครับ เส้นเล็กๆเหนียว ก็ใช้ แบบนี้นะครับ ใช้หลายๆเส้นเนาะ ประมาณสามเส้นนะครับประมาณสามเส้นก็ โยงเอาไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะไปซื้อเส้นใหญ่มาเนาะ เส้นใหญ่ๆมาทดแทนนะครับ ก็จัดการโยงไปหลายต้นแล้วนะครับต้นใหญ่ กิ่งใหญ่ๆนะครับ กิ่งที่มันต่ำลงผมดึงขึ้นนะครับดึงขึ้น ครับ ดึงขึ้น นะครับกิ่งที่มันต่ำๆลง ดึงขึ้นนะครับดึงขึ้นเลย ต้นนี้ก็ เหมือนกันนะครับ เหมือนกันกิ่งเล็กๆนะผมก็ดึงขึ้นนะครับ แต่แต่ไม่ได้ดึง กิ่งที่มันใหญ่เนาะ เพราะว่ากิ่งใหญ่มันไม่โน้มมากนะครับเนี่ยมันมันโน้มลงไม่มากเนาะ มาดูนะครับ ที่โยงเอาไว้ก็ นี่ครับกิ่งนี้ เนี่ย กลัวว่ามันจะฉีกนะครับ เนี่ยตรงนี้ มันจะโน้มลงเนาะ เนี่ยกิ่งใหญ่นะครับกิ่งใหญ่แล้ว เนี่ยก็มัดตรงนี้เนาะ มัดง่ายๆนะครับ <laughs> ก็มัดแบบ เนี่ยเป็นปม เนี่ยสามเส้นนะครับสามเส้นเนี่ยสามเส้น นี่ครับ ใส่รวมกันเนาะเนี่ย ก็มามัดไว้ตรงนี้นะครับ เนี่ย ตึงไว้ก่อนนะครับ เนี่ย กันมัน ถ่วงลงนะครับ ถ่วงลงแล้วมันมีโอกาสที่จะหักเนาะ ครับ จะไปตัดตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ เดี๋ยวไปดูนะครับ ทุเรียนมูซันคิงต้นนี้ผมก็ ทำดอกเหมือนกันนะครับ <laughs> ทำดอกเหมือนกัน ตอนนี้มียอดออกมาเยอะเลยนะครับ ยอดแทงออกมานะครับ ขนาดใส่ปุ๋ยแปดยี่สี่ไปนะครับ มีมียอดแทงออกมา เดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับเรื่องปุ๋ยทางใบเนาะ ผมก็ฉีดพ่นไปแล้วครั้งหนึ่ง สี่ยี่สี่ยี่หกนะครับ ส่วนทางดินก็เป็นแปดยี่สี่เนาะ ใส่ไปรอบหนึ่ง เดี๋ยวขึ้นไปนะครับ เนี่ยตรงนี้ เดี๋ยวขึ้นบันได ระวังนิดหนึ่ง ทำงานคนเดียวนะครับมันอาจจะลำบากนิดนึง อ่านี่ครับ กิ่งที่มันตั้งขึ้นนี่ครับเนี่ยเนี่ยที่มันตั้งขึ้นไปเนาะเนี่ยตัดออกนะครับ กิ่งมู กิ่งมูเขาจะสานกันนะครับ กิ่งไหนที่ตั้งขึ้นไปนะครับ เนี่ยกิ่งนี้ตั้งขึ้นไปนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ นี่เนาะ เนี่ยตรงนี้เยอะเลยนะครับ ตัดออกให้มันบางๆหน่อยนึง เดี๋ยวกิ่งอยู่ท้องกิ่งเดี๋ยวค่อยมาตัดนะครับ เดี๋ยวค่อยมาตัด เนี่ยหนึ่งสองสาม ตัดไปหลายกิ่งละ อ่ะกิ่งนี้ก็ตัดออก อ่ากิ่งเล็กกิ่งน้อย อืม อ๋อ อาจจะมองไม่ถนัดเท่าไหร่ มันเยอะนะครับตรงนี้มันเยอะเนี่ยมันจะสานกันเนาะ เอาตัวนี้ออกด้วย นี่ เนี่ยตัวเล็กๆน้อยๆเนี่ย ตัดออกนะครับ ดูดีแล้ว นี่ จะโปร่งๆว่างๆตัวนี้ออกด้วย ก็จะเหลือแต่มุมนั้นเนาะ มุมนั้นนะครับที่มันยังหนาอยู่นะเดี๋ยวต้องเอาบันไดไปฝั่งนู้นนะครับ บันไดฝั่งนี้ขึ้นตรงนั้น นะอีกหน่อยก็ ขึ้นได้แล้วนะครับ เนี่ยกิ่งเขาใหญ่เนาะกิ่งใหญ่แล้วเนี่ยเหยียบได้แล้วนะนะครับนี่ กิ่งนี้ก็ใหญ่นี่ ก็เหยียบได้เหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่อยากขึ้นไป ก็ยังใช้บันไดอยู่นะครับ เอาออกนิดนึง นะครับ อ่ะ แค่นี้นะครับแค่นี้เดี๋ยวผมต้องไปตัดอ่ากิ่งตัวนั้นออกสักสองกิ่งนะครับที่มันยื่นเข้ามาเนี่ยเห็นนี่เห็นเห็นไหมครับเนี่ย ที่มันยื่นเข้ามาตรงนั้นนะครับ ยื่นเข้ามาลำต้นเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดูก็ได้นะครับ เดี๋ยวพัก พักโทรศัพท์ อ่ะนี่ครับ ขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นบันได ยังไม่สุดเนาะมันอาจจะติดตรงนี้ขึ้นยากนิดนึง นี่ครับสองกิ่งที่ผมจะต้องตัดตรงนี้เนาะ นี่ ที่มันเข้าไปนะครับ นี่ ตัดออกเลย อ่านี่ ใบสวยมากมูซันคิง อ่าส่วนกิ่งนี้นะครับกิ่งนี้ อ่าผมยังไม่ตัดนะครับผมยังไม่ตัดผมจะปล่อยให้ขึ้นไปเลยนะครับ อ่าขึ้นไปเลย อ่าอันนี้เป็นกิ่งประธานนะครับเนี่ยเป็นยอดประธานเนี่ยตัวนี้มันก็ขึ้นไปเหมือนกันแต่กิ่งนี้มันจะแข็งนะครับมันจะมันจะขึ้นตรงนี้นะครับมันจะงอตรงนี้ อ่าผมจะปล่อยขึ้นไปเลยนะครับ โดยนิสัยมูซันคิงนะครับ อ่าผมจะไม่ตัดเนาะจะไม่ตัด อ่าปล่อยให้เขาขึ้นเลยเดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังนะครับ นี่แหละ ที่ผมมามาตัดวันนี้นะครับ ตรงนี้มันก็จะมีโคนกิ่งนิดนึงเนี่ยตัดออก กิ่งนี้ ต้องตัดออกไหมอ่ากิ่งนี้ไม่เป็นไร อ่าปล่อยไว้ก่อนนะครับเอากิ่งเล็กออกเนี่ย นะครับปล่อยให้เขาอยู่แบบนี้ก่อน อ่าเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงสะสมอาหารอยู่นะครับ ผมก็ไม่อยากจะไปตัดอะไรมากมาย เดี๋ยวมันจะมีปัญหาเนาะ นี่ครับ ดูสภาพทั่วไป เนี่ย เป็นการลุ้นทำดอกด้วยนะครับปีนี้ ที่ผมตัดออกตรงนี้ นี่ครับเห็นไหม มันจะว่างนะครับมันจะว่างข้างในมันจะโปร่งนะครับ โปร่งแล้วก็มีใบเยอะนะครับ เนี่ยมีใบเยอะ อลองดูนะครับ ปีนี้ มูซันคิง ปีแรก ของการลุ้นดอก จะได้หรือไม่ได้นะครับ ก็จะขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามา รับชมคลิปนี้ครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ